สวัสดีครับทุกคนพบกันกับเติ้ลอีกแล้วนะครับในรายการ Duchess Diary ครับรายการที่พาทุกคนนะครับร่วมเก็บบันทึกเรื่องราวต่างๆร่วมกับเราชาว Duchess ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเครื่องชงกาแฟเมล็ดกาแฟรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับกาแฟเพราะว่า Duchess ของเรานะครับเรียกว่าเป็นศูนย์รวมกาแฟครบวงจรเลยครับ ครับทุกคนสำหรับเมื่อ1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทุกคนทำอะไรกันบ้างครับส่วนเติ้ลนะครับก็ได้ทำการคิดหาวิธีนะครับแล้วก็สูตรของกาแฟเพื่อที่จะนำมาใช้กับตัว product ของเรานะครับเพื่อที่เติ้ลนะครับจะสามารถแนะนำให้กับทุกๆคนได้นะครับเห็นไหมนะครับว่าเติ้ลใส่ใจเพราะว่าทุกๆคนนะครับคือคนสำคัญของเราชาว Duchess ครับและในช่วงนี้นะครับอากาศก็ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยเดี๋ยวจะร้อนเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หนาวนะครับแล้วยิ่งค่า PM 2.5 นะครับตอนนี้ขึ้นสูงมากๆเลยยังไงเติ้ลนะครับก็ขอฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนกลับมาที่เรื่องของ product ของเรากันเลยดีกว่านะครับในสัปดาห์นี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเรื่องของกาแฟแคปซูลเช่นเคยนะครับก็จะเป็นแบรนด์ KAFAE'TO นะครับภายใต้แบรนด์ Duchess ของเราซึ่งก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4รสชาตินะครับและในสัปดาห์นี้นะครับก็เดินทางมาถึงรสชาติสุดท้ายของเราแล้วนะครับนั่นก็คือรสชาติ KAFAE'TO ESPRESSO CLASSICO นั่นเองสำหรับตัว KAFAE'TO ESPRESSO CLASSICO นะครับก็จะเป็นการผสมผสานเมล็ดกาแฟระหว่างอาราบิก้าและโรบัสต้าชั้นดีนะครับจากทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยผ่านการคิดค้นจากผู้เชี่ยวชาญนะครับด้วยกรรมวิธีคั่วเข้มนะครับให้ได้รสสัมผัสของคาราเมลที่นุ่มนวลให้ออกมาเป็นสไตล์เอสเปรสโซ่สูตรคลาสสิกกันเลยทีเดียวครับสำหรับตัว taste note นะครับก็ยังมีเป็นกลิ่นของสมุนไพรวอลนัทแล้วก็ถั่วระดับความเข้มนะครับจะอยู่ที่ระดับ 8 ครับสำหรับตัว KAFAE'TO ESPRESSO CLASSICO นะครับดูจากชื่อแล้วนะครับซึ่งแน่นอนเขาจะเหมาะกับเมนูเอสเปรสโซ่นะครับซึ่งในวันนี้นะครับเติ้ลก็ยังมาคิดว่าตัวนี้เขาจะเหมาะกับเมนูไหนเพิ่มเติมหรือเปล่าในวันนี้นะครับเมนูแรกนะครับเติ้ลก็จะทำเป็นสกัดช็อตเอสเปรสโซ่เมนูที่2นะครับก็จะเป็นอเมริกาโน่มะนาวและเมนูสุดท้ายนะครับจะเป็นลาเต้มะพร้าวครับซึ่งแน่นอนนะครับ2เมนูนี้จะเป็นเมนูเย็นทั้งหมดเลยเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนเรามาเริ่มที่เมนูที่1กันเลยดีกว่านะครับโดยการทำการสกัดช็อตเอสเปรสโซ่นะครับโดยเครื่องที่เติ้ลจะทำเป็นเมนูต่างๆนะครับในวันนี้เติ้ลก็ใช้เครื่อง CM 6005 นะครับโดยตัวเครื่องนี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนอะแดปเตอร์แคปซูลได้2ระบบนะครับอันนี้เติ้ลก็จะให้เห็นถึงความแตกต่างของ2ระบบนะครับสามารถใช้ได้2ระบบเลยตัวนี้จะเป็นระบบ Nespresso นะครับที่เราจะใช้ทำเมนูในวันนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นระบบ Dolce Gusto นะครับ โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยครับโดยนะครับเราใส่ตัวแคปซูลลงไปได้เลยเขาจะมีช่องใส่สำหรับแคปซูลอยู่แล้วก็ปิดฝาได้เลยครับ ครับเสร็จแล้วเราก็ใส่อะแดปเตอร์แคปซูลเข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดตัวคันโยกลงนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะมีเป็นรูปช็อตเอสเปรสโซ่กับ lungo นะครับในวันนี้นะครับเติ้ลจะเลือกกดเป็นปุ่มช็อตเอสเปรสโซ่นะครับเสร็จแล้วนะครับเรากดได้เลย ครีมมาสวยมากๆเลยนะครับทุกคน นี่นะครับเราก็ได้ช็อตเอสเปรสโซ่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้กลิ่นหอมของสมุนไพรคาราเมลชัดเจนมากๆเลยครับ เขามีความเข้มนะครับแล้วก็มีความหอมเป็นออกแนว nutty นะครับหรือว่าถั่วนั่นเอง เขาก็จะมีความเปรี้ยวปลายนิดนึงโดยรวมถือว่าโอเคมากๆเลยครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปต่อเป็นเมนูที่2กันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับเรามาต่อที่เมนูที่2กันเลยนะครับก็จะเป็นเมนูเพิ่มความสดชื่นให้กับตัวเองนะครับก็จะเป็นเมนูอเมริกาโน่มะนาวนั่นเองโดยขั้นตอนแรกนะครับเติ้ลก็จะใช้เป็นผงมะนาวนะครับหรือใครจะใช้เป็นมะนาวสดก็ได้นะครับ ผงมะนาวเติ้ลจะใช้แค่1ช้อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเติ้ลก็จะผสมกับ ตัวน้ำเปล่านะครับ100 ml ฮะ เสร็จแล้วก็คนให้เขาละลายได้เลยครับ โอเคครับเสร็จแล้วเราก็เทใส่แก้วเตรียมรอไว้ได้เลย โอเคครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเราไปเตรียมช็อตเอสเปรสโซ่กันเลยดีกว่าครับเหมือนเดิมนะครับทุกคนใส่ตัวแคปซูลเข้าไปในอะแดปเตอร์ได้เลย อันนี้เติ้ลจะใช้แค่ช็อตเดียวนะครับ แล้วก็กดคันโยกลงนะครับเสร็จแล้วกดปุ่ม1ช็อตได้เลยครับ ก็ได้ช็อตเอสเปรสโซ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับเติ้ลก็ทำการราด on top ด้านบนนะครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูที่2อเมริกาโน่มะนาวนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูเมนูสุดท้ายกันเลยกับเมนูลาเต้มะพร้าวครับไปรับชมได้เลย ครับเมนูสุดท้ายนะครับจะเป็นเมนูลาเต้มะพร้าวนะครับโดยในวันนี้นะครับเติ้ลก็จะใช้เป็นตัวไซรัปมะพร้าวนะครับเป็นตัวช่วย เริ่มขั้นตอนแรกนะครับเติ้ลก็จะใส่ไซรัปก่อนนะครับ เติ้ลก็จะใช้ประมาณ 20 ml นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะเทนมเลยเติ้ลจะใช้นมทั้งหมด 120 ml ครับ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับเติ้ลก็ทำการเทนมลงแก้วที่เราเตรียมไว้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทำช็อตเอสเปรสโซ่กันเลยนะครับซึ่งก็จะใช้1ช็อตเหมือนเดิมนะครับ ใส่อะแดปเตอร์ของเราได้เลย แล้วก็ปิดฝานะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวเครื่องได้เลย แล้วก็ยกคันโยกลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับเติ้ลก็จะกดเป็นปุ่มช็อตเอสเปรสโซ่เหมือนเดิมนะครับ กดได้เลย ได้ช็อตเอสเปรสโซ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เติ้ลก็จะทำการเทลงแก้วเลยนะครับ นี่นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูลาเต้มะพร้าวนะครับความละมุนของนมกับมะพร้าวบวกกับความหอมของกาแฟนะครับบอกเลยว่า perfect มากๆเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับกาแฟแคปซูล KAFAE'TO ESPRESSO CLASSICO ของเรากาแฟแคปซูลที่ได้รับการออกแบบนะครับให้ออกมาเป็นเอสเปรสโซ่สไตล์สูตรคลาสสิกของเรานะครับด้วยตัว taste note และ character นะครับเขาอาจจะออกแนวขรึมๆหน่อยนะครับถ้าเกิดเราดื่มเป็นช็อตเอสเปรสโซ่ pure นะครับซึ่งในวันนี้นะครับเติ้ลก็ได้ลองทำเป็น2เมนูนะครับที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนก็สามารถเอาไปลองทำตามกันได้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมทางเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อของเจ้าหน้าที่ไว้ให้นะครับหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาคอยตอบคำถามทุกคนอยู่นะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่อยากมาลองชิม KAFAE'TO ESPRESSO CLASSICO ของเรานะครับสามารถมาลองชิมได้เลยที่ Show room ของเรานะครับตอนนี้ Show room ของเราก็เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แล้วนะครับตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ Show room ของเรานะครับจะอยู่ที่ปากซอยรัชดาท่าพระ 12 นะครับหรือเดินเลยเดอะมอลล์ท่าพระมาประมาณ 300 เมตรนะครับก็จะถึงที่ Show room ของเราสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่ได้มาทดลองสินค้าของเราตอนนี้ที่ Show room ของเรามีโซนคาเฟ่ให้ทุกคนได้นั่งจิบกาแฟนั่งพักผ่อนกันด้วยนะครับ ครับก่อนจะจากกันไปนะครับเติ้ลขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เติ้ลทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับเติ้ลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับและอย่าลืม KAFAE'TO ESPRESSO CLASSICO ด้วยนะครับ บ๊ายบาย